สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้พาทำสวนค่ะ อากาศดีคักค่ะ อ่างน้ำนกมาไว้ตรงจุดนี้นะคะ แม่บ้านพาทำสวนนะคะ วันนี้ ยาย เบี้ยเนี่ยค่ะยาย ต้นแรกๆค่ะ เบี้ยน้อยเนาะแม่บ้านจะเอามาลงตรงจุดนะคะ จุดนะ หน้าจุดนั้นเลย ให้เพิ่นเป็นสายทางเดียวกันเนาะค่ะนะเห็นไหม เนี่ยกลุ่มไลแรกของเพิ่นนะพุ่มนั่นค่ะ แม่บ้านก็จะ ลงให้เพิ่นเรียงรายเลยค่ะเรียงรายมาทางเนี่ยเนาะค่ะนะ <sighs> โอ้ย แดดดีค่ะวันนี้ แดดดีมากค่ะ นี่ค่ะต้นกล้าของเพิ่นค่ะ ต้นกล้าอันนี้ ย้ายง่ายมากนะคะเนี่ยติดเร็วด้วยค่ะแรกๆสีม่วงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาไปลงนั่นค่ะเดี๋ยวเอาไปลงให้เต็ม จุดนั่นเลย ป่ะช่วยแม่บ้านทำสวนกันค่ะวันนี้ ก่อนแม่ย่าจะแวะมาหาอีกวันเนาะค่ะเนาะลมแต่ว่าอุ่นค่ะ แม่บ้านย้าย อ่างน้ำนกมาไว้ตรงจุดนี้นะคะ นารินตอนนั้นเพิ่นอยู่ตรงหน้าบ้านตรงนั้นนะคะ ตรงหน้าบ้าน บ้านก็ย้ายมาอยู่จุดนี้ นารินเอาน้ำมาเติมเต็ม บ้านขยายได้ประมาณหนึ่งเลยนะคะดูแม่ยาก็พอปูมาดูว่า จันทร์สุริยาคาเห็นบ่ ตอนนี้กำลังเลยค่ะกำลังเริ่มอมไปละครึ่ง บรรยากาศดีอีกหนึ่งวันค่ะ วันที่สองของการทำสวน วันที่สองของการทำสวนผลงานเนี่ยค่ะ แม่บ้านได้ ขยายเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะไปเอามอสมาลงเนาะค่ะเนาะตรงนี้นะคะ แม่บ้านจะเอามอสมาลง แล้วแม่บ้านก็ได้ลงต้นสไปเลียนะคะต้นสไปเลียเรียบร้อยค่ะ นี่เลย ดีใจ ได้ ลงต้นดอกไม้แม่บ้านดีใจค่ะ กำลังแตกแขนงขึ้นมาเลยค่ะ นี่สไปเลียนี่นะคะเพื่อนๆค่ะสไปเลียสีแดงค่ะเนี่ย ประมาณเนี่ยค่ะ ดอกสีแดงอันนี้ดอกสีชมพูนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะไปเอามอดมาลงแล้วค่ะ บรรยากาศดีคักหลายทำงานสวนไปด้วยมักผมไปด้วยนะคะเนี่ยแม่บ้านมักผมนะคะ แม่บ้านเอา น้ำมะนาวมักผม แล้วก็ทำสวนไปด้วยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ได้ทั้งมักผมได้ทั้ง ปลูกดอกไม้ลงต้นไม้เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปย้ายมอสมาลงก่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะแม่บ้านลงมอสเรียบร้อยค่ะ ลมน้อยเนาะค่ะเนาะ ลมแดดแรงเดี๋ยวแม่บ้านจะเข้าบ้านแล้วค่ะ แต่ละปี ขยายออกทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวก็สวยเองค่ะ บรรยากาศณเวลาเนี่ย ร้อนมากเลย ช่วงบ่ายๆร้อนค่ะ เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านหาน้ำเย็นๆกินก่อนค่ะ ร้อนมาก ลงมือทำสวนออกกำลังกาย ในครั้งแรกเนาะค่ะเหนื่อยหน่อยนึงค่ะ แขนขายังบ่เคยชินกับการทำสวนค่ะมีแต่นั่งหลบอยู่ในบ้านค่ะ หิมะเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เริ่มแล้วค่ะ เริ่มลงดอกไม้ต้นไม้แต่ผักสวนครัวยังลงไม่ได้นะคะ ยังหนาวอยู่ประมาณเดือนหน้านี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูสวยงามเลยทีเดียวเห็นไหมสวยเลยเนาะค่ะเนาะเวลาเราทำเอง เวลาเราลงมือทำเอง ชมเชยเองภูมิใจค่ะใบไม้ก็เริ่มเขียวน้อยเลยนะคะเหลืองๆเขียวๆนะคะนะแต่ละต้นก็เริ่มแล้วค่ะเห็นไหมเห็นใบเขียวๆอ่อนๆเหลืองๆอ่อนนะคะ คือเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแตกใบถอดใบผลิใบละเรียนมาเลยตอนนี้ณลินกำลังอินกับหน้ากากแมวนะคะเห็นไหมกำลังอินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะก่อนแมวเมียวเมียวบรรยากาศดีเหลือหลายวันนี้ ได้ใส่กางเกงขาสั้นและเสื้อแขนสั้นแล้วค่ะ
ณลินเล่นสงกรานต์กับน้องหมานะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนนะวันนี้อากาศดีณลินเลยได้ออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กับน้องหมากุกกี้ สนุกไหมลูกสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ โอ้ยโอ้โอ้ฮะอ่าฮะอ่าฮะอะไรน้องหมา
Cookie.
นกเป็ด ไปละ ในรอบเดือนนิดๆเนาะค่ะ ณลิน รอคอยมานานค่ะ หลังจากที่ณลินได้ใส่กางเกง ขาสั้นอยู่อาทิตย์เดียว 2 เดือนที่แล้ว อ่ะ วันที่ 2 Come on, let's go in, Cookie. Cookie, come on, girl. รดน้ำดอกไม้เรียบร้อย เข้าบ้านทำอาหารเย็นก่อนค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ
Remember I drink it.
โซดาคิสไปซ์
Yeah, but how come you barely drink it when there's like a Coke and root beer?
I like root beer, but it's okay.
Okay, what's your
Cookie, are you all wet? Are you all wet, Cookie?
Yeah, I was playing with water with her.
วันนี้บรรยากาศดีกะครัวนอกบ้านค่ะ วันไหนอากาศดีกะครัวนอกบ้านนะคะ cooking ชีสเบอร์เกอร์นะคะเพื่อนๆค่ะ อาหารเย็นชีสเบอร์เกอร์ค่ะวันนี้ นี่ค่ะชีสเบอร์เกอร์ของเรา น้องหมากุกกี้ เป็นกำลังใจให้พ่อบ้าน cook แฮมเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์นะคะ บรรยากาศยามเย็น 6:30 บรรยากาศ 6:30 แม่บ้านมักผมตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ยังทันได้ล้างเลยค่ะ ทำสวนน้องณลินพาน้องณลินเล่นจนเข้าครัวอาหารเย็น ผมก็ยังทันได้ล้างค่ะ ยังหมักไว้อยู่นี่อยู่เลยค่ะ คัก คักหลาย นะ โอ้ยหมักได้ทั้งวันจังได้โดนดีเนาะค่ะ ยังทันได้ที่ค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวทำอาหารเย็นให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ดูเสียงธรรมชาติตอนเย็นๆ เขียดร้องค่ะ นกร้องเขียดร้องเนาะไปแล้วบาย ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจตลอดทุกๆคลิปที่แม่บ้านลงไปนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว